มาแล้วเจ้ากระรอก มาอีกตัวละนะนี่ เช้าเช้ามาเนี่ย มาไต่ยังมีความสุขฮะ ดูฮะโอ้โหดูความคล่องแคล่วของเขาเนี่ย ไต่ธรรมดาไม่ได้ต้องโดดฮะต้องโดดถึงจะเท่ นี่ อันนี้เจ้าสีเทาฮะนะ ขาประจำของ เอา มาเจอเจ้าน้ำตาลไม่ยอม นี่ มาทับเส้นทางกันได้ไงเนี่ย เจ้าสีน้ำตาลบอกยอมไม่ได้ เนี่ยถิ่นใครก็ถิ่นใครล่ะ เนี่ย ดูฮะ ความคล่องแคล่วกลับตัวไปมานี่ โชว์ท้องสีขาวซะด้วย นะดู คือพวกนี้เขาคง ใช้การดมกลิ่นนะ ก็คงเหมือนพวกสุนัขอะไปที่ไหนก็คงไปฉี่ที่นั่นนะ ไปละ มาหากินแล้วเจ้ากระรอกฮะ กระรอกสีน้ำตาล ดูฮะ ตาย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 โอ้โหเร็วฮะเร็ว ดูฮะ คงใช้การดมกลิ่นนี่แหละนะ เวลาผ่านตรงไหนก็จะ ฉี่เอาไว้ฮะนะพวกนี้ ดูฮะดูกระโดดดูโน่น ขึ้นข้างบนสูงสุดเลย โอ้โหดู นะดู ว้าวคล่องจริงๆฮะ